ชีวิตที่แสนหวาน Dolce Vita
สวัสดีทุกคนจากอิตาลีค่ะ วันนี้นะคะ จะเป็นครั้งแรกที่เราจะเริ่มใช้บาร์บีคิวที่บ้านใหม่กันนะคะ แล้วก็ที่เซอร์ไพรส์สุดๆก็คือเฟเด้ไม่รู้วิธีการจุดไฟค่ะ แล้วเราก็ทำการสั่งของจาก Amazon มาแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่จุดไฟอุปกรณ์ปิ้งย่างทุกอย่างนะคะ แต่มาดูค่ะว่าเราจะใช้เวลานานเท่าไหร่ในการจุดไฟครั้งนี้ สวัสดีทุกคนจากทางตอนใต้ของอิตาลีค่ะ รอบนี้เราอยู่กันยาวหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นวันหยุดยาว holiday ของที่อิตาลี ได้ฤกษ์ในการใช้เตาบาร์บีคิวครั้งแรกแล้วค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะเซอร์ไพรส์ของเราก็คือไม่มีใครที่นี่จุดไฟเป็นเลย เดี๋ยวนี้เป็นการซ้อมมือก่อนค่ะก่อนที่แขกจะมาถึง จะเป็นการเช็คด้วยค่ะว่าขาดเหลืออุปกรณ์อะไรหรือเปล่าถ่านพอไหมหรือว่าต้องซื้ออุปกรณ์อะไรเพิ่ม Oh, it's very smoke, guys. ไฟติดเร็วมากค่ะ หวังว่าข้างบ้านจะไม่ด่านะคะ ดูค่ะเตาบาร์บีคิวเราคือขาวสะอาดจั๊วะเลยเพราะว่ายังไม่เคยใช้นะคะ ปกติแล้วทุกปีเนี่ยเราจัดกันที่เครม่าค่ะ ใช้เตาแบบที่ใช้แก๊ส และนี่จะเป็นการเปิดบ้านครั้งแรกของเรานะคะ เราไปแวะซื้อเนื้อที่ร้านขายเนื้อมานะคะ เขาก็คนขายบอกว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยคนเยอะเป็นพิเศษ เราก็เลยไปซื้อเนื้อสำหรับฉลองวันอีสเตอร์พรุ่งนี้มาแล้วนะคะ แช่ตู้เย็นอยู่ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยพี่ชายมาถึงนะคะ เราก็จะมาย่างเนื้อแบบจริงจังกัน แต่ว่าวันนี้เป็นการทดลองใช้นะคะ เพราะว่ากลัวพรุ่งนี้เนี่ยจะจุดไฟไม่ติดแล้วเขินพี่ชายค่ะ
ตอนแรกตั้งใจจะพาคุณพ่อมาด้วยนะคะ แต่ว่าเดินทาง สิบสอง ชั่วโมงด้วยรถเนี่ยไม่ไหวกันจริงๆค่ะ พี่ชายนี่ก็บินมานะคะ วันพรุ่งนี้เดี๋ยวเราไปรับพี่ชายที่สนามบินกัน
It has to be on top because you don't annoy anybody.
True. But I didn't say maybe they have the barbecue on top of the roof.
ในประเทศที่มีสี่ฤดูนะคะ อย่างยุโรปเนี่ย เวลาที่เขาทำกิจกรรมหรือว่าพูดนะคะ ก็จะอ้างอิงฤดูกาลเข้ามาเกี่ยวด้วย
Okay, baby. Yeah.
คนเห็นนี่ไหมคะ ต้นกระบองเพชรที่เราปลูกด้วยกันค่ะ โอ้ยมันแตกหน่อแล้ว ตอนแรกคิดว่าเป็นดอกไม่ใช่นะคะ มันเป็นแตกแบบกิ่งออกมาแบบนี้ ประสบความสำเร็จมากๆเลยค่ะ
ยกตัวอย่างนะคะ ประโยคที่บอกว่าซัมเมอร์ที่แล้วหน้าหนาวที่แล้วฉันไปนั่นนี่มา หรือว่าจะเป็นฉันพบเธอในช่วงฤดูใบไม้ผลิปีที่แล้ว ด้วยความที่สภาพแวดล้อมแล้วก็สภาพอากาศมันแตกต่างกันมากค่ะในแต่ละฤดู อีกอย่างในช่วงหน้าร้อนเนี่ยกลางวันจะยาวนานกว่าตอนกลางคืน แล้วแต่ละกิจกรรมในช่วงฤดูเนี่ยก็แตกต่างกันด้วยค่ะ แต่บ้านเราที่ไทยเนี่ยสภาพอากาศคงที่ ถ้าจะบอกว่าฉันไปออกเดทในช่วงฤดูร้อนปีที่แล้วมา อาจจะนึกออกค่ะว่าไปเดทช่วงเดือนไหน แต่เราจะนึกภาพไม่ออกเลยค่ะ เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยร้อนทั้งปี
สำหรับวันนี้นะคะ เราจะทานเป็นไส้กรอกค่ะ สำหรับสองที่เราก็จะมีปีกไก่ ส่วนผักก็จะเป็นซูกินี่นะคะ บวบอิตาลีแล้วก็จะเป็นนี่ค่ะทุกคนที่ทางตอนใต้ของอิตาลีนะคะ เขาจะเอาพริกหยวกอะค่ะ เขาเรียกว่าพริกพริกพริกใหญ่พริกหยวกนี่แหละค่ะ มาย่างกับไฟนะคะ แล้วก็ทาน อร่อยมากๆเลยค่ะ เพิ่งมาเคยทานที่อิตาลีนี่แหละ ที่อิตาลีเขาไม่มีแบบวิชาลูกเสือนะคะ เข้าข้องเข้าค่ายอย่างงี้ไม่มี การจุดไฟก็เลยต้องดูใน YouTube ค่ะ ส่วนตัวแป้งนะคะ เรียนยุวกชาดค่ะ เนตรนารีก็เรียนนะคะ แต่ว่าใช้หม้อหุงข้าวไฟฟ้า แล้วก็ใช้กระทะไฟฟ้าในการทำอาหาร ไม่เคยก่อไฟเหมือนกันค่ะ และนี่คือเหตุผลหลักที่น้องเฟเด้ของเราเนี่ยอยากจะซื้อบ้านหลังนี้นะคะ เพราะว่ามีเตาบาร์บีคิวที่ชั้นดาดฟ้าด้วยค่ะ
ยืนรอถ่านแดงสักพักก็เมื่อยขาแล้วค่ะ ก็เลยเอาเก้าอี้มานั่งสักหน่อย สภาพอากาศที่ทางตอนใต้ของอิตาลีช่วงนี้อยู่ที่ประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ องศาค่ะ แต่ว่ากลางวันเนี่ยจะมีแดดมันเลยทำให้อากาศอบอุ่น แต่ว่าหลังจากพระอาทิตย์ตกแล้วเนี่ยแอบเย็นอยู่บ้างค่ะ ซูเปอร์มาร์เก็ตที่นี่นะคะทุกคนในช่วงฤดูร้อนเนี่ยเขาจะมีเซตบาร์บีคิววางขายที่ชั้นวางค่ะ แต่ว่าในช่วงฤดูหนาวอาจจะหายากนิดนึงนะคะ แล้วก็ไม่มีลดราคาด้วย และอีกอย่างหนึ่งที่หายากมากๆในช่วงฤดูหนาวก็คือครีมกันแดดค่ะ แต่พอเข้าฤดูร้อนปุ๊บนะคะ หน้าทางเข้า shelf แรกของซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยจะขายครีมกันแดดทั้ง shelf เลย ตัดภาพมาที่ประเทศไทยบ้านเราค่ะ ด้วยความที่มันร้อนทั้งปีนะคะ ครีมกันแดดเนี่ยหาได้ง่ายมากๆ และช่วงนี้ที่ยุโรปค่ะ กลางวันนี่จะยาวนานมากขึ้นนะคะ พระอาทิตย์ตกเนี่ยล่าสุดประมาณสองทุ่มค่ะ
I always forget.
บาร์บีคิวครั้งแรกควันยับมากค่ะ <laughs> What's going on there? อันนี้เรากำลังทำไก่รมควันอยู่นะคะ ควันเยอะมาก
ระฆังที่นี่ดังทุกๆชั่วโมงเลยค่ะทุกคน ในทุกชั่วโมงก็จะดังตามเวลานะคะ อย่างเจ็ดโมงเช้าเนี่ยก็จะดังเจ็ดครั้ง แล้วก็ตามด้วยนาทีค่ะ ทุกๆสิบห้านาทีนี่ก็จะดังซ้ำๆ ช่วงเที่ยงนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ ดังสิบสองครั้งไปเลย และหนักยิ่งกว่าค่ะทุกคน ในช่วงเวลากลางคืนเนี่ยก็ยังดังอยู่นะคะ แล้วด้วยความที่บ้านเนี่ยใกล้กับหอระฆังนะคะ ได้ยินเสียงดังชัดแจ๋วเลยค่ะ แต่หลังๆนี่เริ่มชินเสียงแล้วค่ะ เริ่มนอนได้บ้างแล้ว ที่ทางตอนเหนือค่ะ เครมาของเรานะคะ ระฆังเนี่ยจะดังทุกๆชั่วโมงก็จริงค่ะ แต่ว่าจะดังแค่หนึ่งครั้งในตอนกลางคืน เอียงสามทุ่มปกติแล้วมันจะดังเก้าครั้งใช่ไหมคะ ที่เครมาของเราดังแป้งครั้งเดียวค่ะ คิดไปคิดมาก็แปลกดีเหมือนกันนะคะ บ้านทุกหลังทางตอนเหนือทางตอนใต้ติดกับหอระฆังทุกที่เลย
ไก่ย่างเราจะหน้าตาแปลกๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกในการใช้บาร์บีคิวแบบนี้ ไฟลุกท่วม โอ้โห ไฟแรงมาก แกไก่ไหม้ปะเนี่ย มีน้ำจิ้มมาด้วยนะคะ ทำเองค่ะ ปิ้งไก่นะคะ มันไม่ได้ง่ายเหมือนหนังช่องเจ็ดนะคะ เหมือนละครช่องเจ็ดค่ะ มันค่อนข้างที่จะยากเลย มะเร็งถามหามาก
อดทนกินไปก่อนค่ะ เพราะว่าสามีเป็นคนทำเราก็ต้องสนับสนุน ถ้าไม่กินเลยนี่ก็กลัวว่าจะน้อยใจ หมูสามชั้นเกรียมๆนี่พอไหวค่ะ แต่ไก่เกรียมๆเนี่ยก็กินยากอยู่เหมือนกัน หลังย่างไก่เสร็จเนี่ยไฟมันก็ไม่แรงแล้วนะคะ เราก็เลยเอาไส้กรอกมาย่างในไฟอ่อนๆค่ะ มองซ้ายมองขวาหันดูเพื่อนบ้านนะคะ ว่ามีใครย่างบาร์บีคิวบนชั้นดาดฟ้าเหมือนเราบ้างไหม แต่ก็เป็นเรื่องแปลกอย่างหนึ่งนะคะ คนที่นี่เขาไม่ค่อยใช้ชีวิตบนชั้นดาดฟ้าเหมือนเราที่ตื่นเต้นกันมาก จะเห็นจะมีเฉพาะเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามค่ะ ในช่วงเช้าเนี่ยเขาจะเอาผ้าขึ้นมาตากแห้ง อยู่ไปอยู่มาก็พอจะเข้าใจนะคะ ว่าทำไมที่นี่เขาไม่นิยมใช้เครื่องอบผ้ากัน ด้วยความที่มันแดดดีมาก ลมดีค่ะทุกคน คือไม่ต้องพึ่งเครื่องอบผ้าเลย หนาวๆตากแดดแค่ไม่กี่ชั่วโมงผ้าก็แห้งค่ะ แต่พอเป็นทางตอนเหนือค่ะ ผ้าเนี่ยตากยังไงก็ไม่แห้งนะคะ ในช่วงหน้าหนาว เพราะว่าอากาศชื้นมากๆ ต้องใช้เครื่องอบผ้า ผ้าที่อบไม่ได้ก็ต้องส่งซักค่ะ ไปค่ะทุกคน ระหว่างทางที่เราขับรถไปที่สนามบินนะคะ ใช้เวลาทั้งสิ้น สอง ชั่วโมง เราทั้งคู่นี่ก็เลย plan กันว่าจะออกเช้าหน่อย แล้วก็หยุดเที่ยวไปหลายๆเมืองค่ะ ทัวร์ชะโงกของเราวันนี้มาหยุดกันที่เมืองนี้กันก่อนเลย เมือง Ostuni ค่ะ ที่รอบก่อนเราพามาเดินตลาด แต่ว่าไม่ได้แวะเมืองสีขาว
แค่เดินขึ้นก็เหนื่อยแล้วนะคะ โอ้ย
ผู้ป่วยไขข้อกระดูกไม่ดีอาจจะต้องเลี่ยงเมืองนี้หน่อยค่ะ เพราะว่าขึ้นลำบากมาก บันไดเยอะสุดๆเลยค่ะ
เราจอดรถไว้ด้านล่างค่ะ เพราะว่า ทางที่นี่คือแคบมากๆ ถนนเล็กมากๆ เรารถเรามันคันใหญ่นะคะ ก็เลยตัดสินใจ เราจะไม่ทำพลาดอีก เราก็เลยจอดรถไว้ ที่ ถนนใหญ่ค่ะ แล้วก็เดินขึ้นมา โน่นค่ะ รถเราสีแดงคันโน้น
ลักษณะของเมืองนี่ด้านหลังเนี่ยจะเป็นวิวทะเลค่ะ สร้างอยู่บนภูเขานะคะ ที่สลับซับซ้อนแบบไม่มีผังเมือง เป็นเขาวงกตขนาดย่อมเลยก็ว่าได้ ตอนนี้น้องเฟรดดี้ของเราเช็คแผนที่ก่อนนะคะ กลัวจะหลงค่ะ แล้วก็จะแวะทานอาหารเที่ยงกันที่นี่ด้วย แป้งอยากจะแวะร้านนี้ค่ะ เพราะว่าสามารถนั่งเห็นวิวทะเลได้ด้วย ฝรั่งคือขยันนั่งตาก แดดมากไม่มี
Yeah, okay. Why don't we stop here to eat something for like a coffee or apple?
ใครนั่งในร่มเลย ค่ะ แต่เอาจริงๆวิวสวยขนาดนี้เป็นเราก็ยอมนั่งตากแดดเพื่อที่จะได้วิวสวยๆค่ะ
There they have the sign. Panta.
เราตัดสินใจว่าจะเดินไปเรื่อยๆ ปล่อยจอยๆนะคะ ชอบร้านไหนก็แวะนั่ง มี choice ให้เลือกเยอะมากค่ะทุกคน แต่ว่าบางร้านนี่ก็ขายเฉพาะเครื่องดื่มไม่มีอาหาร และอย่างที่เห็นค่ะ ถนนที่นี่คือรถเนี่ยเข้าไม่ได้ จักรยานก็น่าจะปั่นไม่ได้ค่ะ เพราะว่าทางมันแคบมากๆ แล้วก็มีแต่บันได เราตัดสินใจมานั่งกันที่บาร์นี้นะคะ เพราะว่าเห็นว่าเขาขายอาหารด้วย เปิดเจอในวิกิพีเดียค่ะ เขาบอกว่าเมือง Ostuni เนี่ยหน้าหนาวค่ะ จะมีประชากรประมาณ สามหมื่นสองพัน คน แต่ว่าในช่วงหน้าร้อนค่ะ ประชากรเนี่ยจะเพิ่มขึ้น เป็นสองแสน
At least this guy has good ratings.
คน ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ คะว่าเขาวัดด้วยอะไร
Go to the cookies.
แต่นี่เห็นด้วยค่ะ เพราะว่าในช่วงหน้าหนาวเมืองแถวๆนี้คือเงียบมากๆ แต่พออากาศเริ่มร้อนปุ๊บฝรั่งเพียบเลยค่ะ เราก็มานั่งจิบเบียร์แซ่บๆกินกันหน่อยนะคะ เบียร์สดที่นี่คือถูกมากค่ะ สองยูโรเอง
Oh, oh, eccoci, grazie.
Grazie.
สั่งแซนด์วิชเอ่อปลาหมึกยักษ์มานะคะ ข้างในก็คือไม่ได้ราดซอสใดๆนะคะ ใส่แค่ olive oil แล้วก็ Do you put pepper? No. Grazie.
Mm. Uh,
ถามคนที่นี่เล่นๆนะคะ เขาบอกว่าคนที่มีบ้านอยู่ในเขาวงกตเมืองไวท์ทาวน์เนี่ย เขาจะเปลี่ยนให้เป็น บี แอนด์ บี ในช่วงหน้าร้อนนี่คือลูกค้าเยอะมากๆ ส่วนคน local เนี่ยเขาก็จะย้ายไปอยู่ที่ตัวเมืองใหม่ค่ะ
Mm.
ไปอยู่ในส่วนที่เป็นตึกมากกว่า ชีวิตของคนที่นี่ดีมากค่ะ ไม่ต้องไปหางานประจำทำเลย เปิดแค่ บี แอนด์ บี ในช่วงหน้าร้อนก็พอ ส่วนหน้าหนาวก็ปิดไว้ค่ะ ไม่ต้องทำอะไร อยู่จอยๆชิลๆใช้ชีวิต เดินขึ้นเขามาเรื่อยๆนะคะ ก็จะเจอร้านอาหารแบบนี้อยู่เยอะเลย ส่วนร้านนี้เดี๋ยวแป้งแปะพิกัดไว้ให้ค่ะ ใครที่มาเที่ยวอิตาลีอยากจะนั่งตากแดดจิบ Aperol Spritz อยากให้มานั่งถ่ายรูปร้านนี้ค่ะ เพราะว่าสวยมากๆ แต่จะมีโต๊ะไม้อีกเรื่องนะคะ ใครที่มีโอกาสมาร้านนี้เนี่ยฝากถ่ายรูปแล้วแท็กแป้งใน ไอ จี หน่อยนะคะ อยากนั่งกินข้าวร้านนี้มาก แต่เฟเด้ไม่ค่อยชอบร้านอะไรแบบนี้ค่ะ มากับไกด์ท้องถิ่นแบบทัวร์ชะโงกนะคะ ได้กินก็บุญแล้วค่ะ เมืองนี้สามารถเดินต่อไปเรื่อยๆแบบไม่ต้องเปิดแผนที่ได้เลยนะคะ และนี่คือโบสถ์ที่เป็นแลนด์มาร์คของเมือง สวยมาก แล้วแบบคือบาร์พวกร้านอาหารอะไรเงี้ยอยู่เยอะเลยนะคะ เลือกไม่ถูกเลยว่า จะไปนั่งร้านไหนดี มีแต่ร้านน่ารักน่ารัก สองข้างทางเนี่ยเขาก็จะขายของที่ระลึกค่ะ อาจจะต้องมาเช้าหน่อยนะคะ ถ้าไม่อยากให้คนเยอะแล้วก็ถ่ายรูปสวยๆ ในช่วงเดือนเมษาอาจจะร้อนก็จริงค่ะ แต่ว่าก็ต้องพกเสื้อแจ็คเก็ตไปด้วย พอไม่มีแดดเข้าร่มหน่อยก็แอบหนาวค่ะ ต้องเอาเสื้อขึ้นมาใส่ พอเดินไปสักพักแอบร้อนก็ต้องถอด และนี่คือสาเหตุที่ทำไมคนที่นี่ถึงเอาคาร์ดิแคนพาดบ่า เพราะหนึ่งวันมีสี่ฤดูนี่ของจริงค่ะ หนาวๆร้อนๆอาจจะป่วยตายได้ และทัวร์ชะโงกของเรามาต่อกันที่เมืองมรดกโลก เมืองที่มีชื่อว่า Albero bello สถาปัตยกรรมที่โดดเด่นที่เป็นบ้านทรงกรวยขนาดเล็ก คนไทยอาจจะรู้จักในชื่อบ้านฮอบบิท บ้านทรงโคนหรือว่าทรงกรวย แป้งก็เพิ่งเคยมาที่นี่ครั้งแรกค่ะ บ้านทรงกรวยแบบนี้มีชื่อเรียกค่ะ เรียกว่าตรูรี สร้างจากวัสดุหินปูนขนาดใหญ่ เป็นแบบเดียวกันกับที่พื้นบ้านเราเลย แต่จะใช้เครื่องจักรตัดหยาบๆค่ะ ไม่ได้เรียบมาก ก็เลยดูเป็นธรรมชาติ ระบายความร้อนได้ดีในช่วงหน้าร้อน แล้วก็กันลมในช่วงหน้าหนาว สร้างง่ายๆค่ะ แค่เรียงกันเป็นชั้นๆ เป็นผนัง แล้วก็ใส่หลังคา เป็นหมู่บ้านโบราณกว่า หกร้อย กว่าปี มีประชากรประมาณแค่หมื่นกว่าคน แต่รอบๆข้างระหว่างหมู่บ้านมรดกโลกเนี่ยก็มีตึกสมัยใหม่อยู่นะคะ ถ้าใครมาเที่ยวแถวๆนี้ค่ะ แคว้นปุญญาหรือว่าปูเลียเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าจะมีบ้านทรงโคนแบบนี้อยู่ ชาวไร่ชาวสวนเนี่ยเขาจะสร้างง่ายๆเอาไว้หลบแดดหลบฝน บ้างก็เอาไว้เก็บพืชผลอาหารสัตว์ค่ะ ถ้าเอาให้เห็นภาพนะคะ ก็จะเป็นประมาณเถียงนาน้อยที่ชาวบ้านเนี่ยสร้างไว้หลบแดดหลบฝนที่ทุ่งนา ส่วนใครที่อยากเปิดประสบการณ์พักที่บ้านทรงกรวยแบบนี้ที่อิตาลี วิลล่า บี แอนด์ บี แถวนี้ให้เช่าทรงแบบนี้เยอะมากเลยค่ะ จะได้ feel แบบไปพักในไร่ในสวนท่ามกลางต้นโอลีฟ พักในกระท่อมทรงกรวยแบบนี้โรแมนติกสุดๆไปเลย อย่างที่บอกค่ะว่าเมืองนี้เนี่ยเป็นสถานที่ยอดฮิตของนักท่องเที่ยวเพราะว่าเป็นมรดกโลก
Which one?
ตั้งแต่ปีคศหนึ่งเก้าเก้าหกค่ะ ใครที่มาเที่ยวแนะนำให้มาเช้าๆหน่อยนะคะ คนจะได้ไม่เยอะแบบนี้ นี่ขนาดยังไม่ช่วงหน้าร้อนแบบจริงจัง แต่ตอนนี้คือสภาพอากาศร้อนมากค่ะ ร่มเงาก็ไม่มี เพราะบ้านแบบนี้มันไม่มีชายคาค่ะ เป็นหินล้วนๆเลยนะคะ แล้วกระทบกับแสงแดดนี่ร้อนสุดๆไปเลย
Cioè,
เดี๋ยวเรากลับออกจากเมืองนี้กันแล้วค่ะ เพราะว่านักท่องเที่ยวเยอะมาก คนเยอะมากอะ ไม่มีคน local อยู่เลย ร้านอาหารก็มีให้เลือกเยอะนะคะ ร้านของฝากก็เยอะเหมือนกัน ส่วนมากเห็นแต่ชาวต่างชาตินะคะ คนอิตาเลียนนี่เห็นน้อยมากหยิบมือ แล้วแต่ชอบนะคะ เลือกได้ตามใจชอบเลยว่าใครอยากจะไปเที่ยวเมืองไหน เมืองที่คนๆมันเยอะๆหน่อย เมืองที่เขาฮิตๆกัน มาเช็คอินมาถ่ายรูปกันได้ค่ะ ส่วนแป้งอ่ะชอบเมืองที่เราไปแวะก่อนหน้านี้มากกว่า เพราะว่ามันยังดูความเป็น local อยู่ค่ะ
ทัวร์ชะโงกของเราเปลี่ยนเมืองอีกแล้วค่ะ ส่วนไกด์ของเราก็ใจร้อนสุดๆนะคะ หยุดยืนถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไม่ได้เลย เป็นอีกเมืองยอดฮิตของเหล่านักท่องเที่ยวอีกแล้วค่ะ เพราะว่าเมืองนี้เนี่ยมีร้านอาหารชื่อดังที่อยู่ใต้ถ้ำ และอีกหนึ่งชื่อเสียงของเมืองนี้ที่ทำให้ทุกคนรู้จักก็คือ บทเพลงคลาสสิกอมตะตลอดกาลในช่วงปี หนึ่งเก้าห้าแปด นักร้องชาวอิตาเลียนที่ชื่อว่าโดเมนิโก โมตูโญ และที่แลนด์มาร์คสำคัญเนี่ยยังมีรูปปั้นเขาอยู่ด้วยค่ะ เมืองนี้เขาจะมี boat tour ไว้ให้ใช้บริการค่ะ แล้วก็บนเรือนี่เขาก็จะเปิดเพลงนี้ไปด้วย เปิดวนๆซ้ำๆจากที่ไม่รู้จักก็ร้องตามได้แล้วค่ะ Polignano a mare เป็นศูนย์กลางประวัติศาสตร์ของโรมันค่ะ ภายใต้ถ้ำนี่ยังพอให้เห็นซากปรักหักพังของเมืองโบราณอยู่บ้าง แค่มานั่งดูวิวสวยๆจากมุมนี้ก็สวยมากๆแล้วค่ะ
ทัวร์ชะโงกของเรานะคะ เราจะพาแวะเมืองละที่ละที่เท่านั้นค่ะทุกคน จับตาดูให้ดีนะคะ อย่าละสายตา เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเมืองกันแล้วค่ะ
ตอนแรกกะอยากจะใช้บริการเรือทัวร์แบบนี้ค่ะ อยากจะเห็นซากด้านใต้นะคะว่ามันลึกแค่ไหน น่าสนใจมากๆค่ะ เพราะว่าฝั่งที่เรานั่งอยู่เนี่ยเราเห็นเลยนะคะว่า ตัวเมืองด้านบนนี่มันตั้งอยู่บนโขดหินที่เริ่มกร่อนไปเรื่อยๆแล้ว เที่ยวกับคุณเฟเด้เนี่ยต้องประหยัดหน่อยนะคะ กินหรูกินร้านอาหารแพงๆเนี่ยไม่มีนะคะในช่องของเรา เราจะทำได้แค่พาทุกท่านเดินชมเมืองเรื่อยๆค่ะ เก็บดูบรรยากาศแล้วไว้มาเที่ยวมาดูเองให้เห็นกับตานะคะ
E una non mi zicco le gambe, dice sono uscita senza gambe, e l'altra mi zicco le gambe, se non voglio le gambe.
Hmm?
Lay down.
And then they step on you?
Yeah. Ah, you see they go inside.
อืม เมืองนี้สวยค่ะ มีบาร์เยอะด้วย
สองเมืองที่เราพาไปแวะกันมาเนี่ยก็มีร้านอาหารแล้วก็ร้านขายของฝากขายของมันเหมือนกันเลยค่ะ เริ่มเหนื่อยกันแล้วนะคะ เริ่มมองหาร้านอาหารที่เราจะฝากท้องเป็นของว่างกันก่อน เห็นกรุ๊ปทัวร์หยุดดูตรงนี้ค่ะ เป็นก๊อกน้ำนะคะ ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามีประวัติอะไร เห็นเขารุมยืนถ่ายก็เลยถ่ายมาฝากบ้างค่ะ
And they open it.
Ah, I saw.
และนี่คืออาหารขึ้นชื่อของที่นี่นะคะ พาสต้า orecchiette พาสต้าใบหูค่ะ เขาจะเอาพาสต้าใบหูเนี่ยไปคลุกกับซอสมะเขือเทศนะคะ ใส่ชีสนิดหน่อยแล้วเอาเข้าไปอบในเตาอบ รสชาติดีค่ะ ไม่แข็งไปไม่เลี่ยนไปนะคะ ใส่ชีสเยอะๆหน่อยให้มันยืดๆ เดี๋ยวหลังจากกินอาหารเรียกน้ำย่อยเสร็จแล้วก็จะเลยไปรับพี่ชายที่สนามบินที่บาลีค่ะ พอเริ่มช่วงซัมเมอร์เนี่ยนักท่องเที่ยวที่นี่ก็คือคึกคักมากๆค่ะ ทางตอนใต้ไม่เงียบเหงาเหมือนช่วงฤดูหนาว ร้านอาหารโรงแรมก็เริ่มกลับมาเปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวอีกครั้งแล้วค่ะ ทัวร์ชะโงกของเราวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดินทางหลายเมืองเหนื่อยมากๆเลย ส่วนปาร์ตี้บาร์บีคิววันอีสเตอร์รอเป็นคลิปหน้านะคะ อยู่อิตาลีกับแป้ง Dolce Vita วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แป้งด้วยค่ะ